ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ มาพบกับช่อง น้องกาย channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคย กับแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นแบบที่เราน่าเล่นอยู่พอสมควรนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า มาเล่นกัน อันดับแรกคือต้องฝึก ฝึก ฝึก ฝึกใช่ไหม โอเค รู้สึกแบบนี้เราเคยเล่นแล้วหรือเปล่าวะ ไม่เคยเล่น แต่ว่ามีพลังทั้ง10,000 10,000ก็อนุแดง แต่ได้น้อยมาก ไปซื้อสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกัน โอ้ยสัตว์เลี้ยงกูแพง โอเคมาซื้อสัตว์เลี้ยงกัน ใส่ได้กี่ตัววะ3ตัว โอเค ซื้อมา3ตัว3ตัว ซื้อมา โอเคแล้วก็ไปกระโดด 15,000ใช่ไหมเดี๋ยวฟาร์มไปได้15,000ก่อน ขาดอีกนิดนึง เดี๋ยวฟาร์มไม่ได้ สักขีดหนึ่งก่อน ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆเฮ้ย5 บาท ไม่เอา ขอสักเลี้ยงขอสักเลี้ยงขอสักเลี้ยง มันไม่ได้สักเลี้ยงเลยอ่ะโอ้โหเวรกรรม เราฟาร์มไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว ดูสักเลี้ยงไม่ได้อีก มันดูสัตว์เลี้ยงไม่ได้ ไปลองไปดู3ตัว เฮ้ยขอตัวดีๆไม่ได้ไม่ได้ ปลาโลมา เฮ้ยปลาโลมาเหรอดวง ได้ดวงมา โคตรเซ็ง แล้วก็ไปฝึก โคตรช้าเลยเว้ย แบบนี้อาจจะเล่นยากนะผมว่า โคตรเล่นยากแบบนี้ ฟาร์มจริงๆนิดนึง เดี๋ยวก็ได้ละ ไป ได้ยำยามา โคตรเกลือ เกลือจริงๆนะครับผู้ชมเกลือมากๆเกลือจริงๆด้วย เกลือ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  โอเคเกลือมากๆแล้วก็มาฟาร์มอันนี้ ก็โอ้โห ไม่เพิ่มเหี้ยอะไรเลย ถ้าจะไปโซนต่อไปโอ้โหแม่งโคตรเยอะ แล้วก็ลองไปดู มันมีรองเท้าด้วยเหรอ จะบอกว่ารองเท้าต้องซื้อตรงนี้นะ ลองดู อ๋อใช่รองเท้าต้องซื้อตรงนี้ ไปต่อ ต้องเก็บตังค์ซื้อไข่ 1M แต่มันได้น้อยมาก ก็คือต้องซื้อรองเท้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปซื้อรองเท้า 300ได้ช้ามาก ได้โคตรช้า ไปซื้อรองเท้า แล้วก็ไปฝึก แมปมันก็มีแค่นี้อะ มีแค่นี้จริงๆ ไม่มีอะไรมาก สัตว์เลี้ยงก็เพิ่มได้แค่นี้อะ โอ้ โคตรเกลือ เกลือมาก ต้องมีหลังหักมั่งเลย เฮ้ย Robux ถูกว่ะ คือโคตรถูกเลย คูณ2เงิน คูณของสปีดใช่ไหม ใส่สัตว์เลี้ยงได้3ตัว ลองไปวิ่งดู ลองไปออกกำลังกายดู เอ้ย ลองโดดดู สัตว์เลี้ยงมันเพิ่ม มันก็ได้ไม่เยอะนะ แต่เราจะซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่ เพราะว่าจะซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่ไง คลิปนี้ยาวแน่ คิดว่าจะไม่ให้มันยาวแล้วนะเนี่ย ต้องยาวสิ
แต่ครั้งนึงมันยิงได้หรอ
ต้องยาวแล้วแหละคลิปเนี้ย ผมว่านะ
ข้าวมันอะ
ปุ๊บไป ต้องยาว ของได้มา 10,000 แล้วก็ไปซื้อสัตว์เลี้ยง 1M ไป 1M ได้ตัวอะไรมาวะ ตัวนี้เหรอ ใช่ไหม ได้ตัวนี้มา โคตรเกลือ เกลือจริงๆ เกลือมากๆ 80,000 อันนี้ แล้วก็ไปอันนี้ คูณ35ได้อยู่ ต่อไป200 200 200ยังทันอยู่นะ ไม่เป็นไรมันยังทันอยู่ ทันอยู่ ไปแล้วก็ลองไปวิ่งดู ลองโดดดู ได้ตังค์เท่าไหร่300ก็ได้อยู่นะ พอได้อยู่พอได้อยู่ เอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วก็ไปซื้อ รองเท้า400ต่อไป600 600 ตัดสินใจแล้วว่าคลิปนี้ต้องมี EP ที่2นะครับ แบบนี้ เพราะว่าแบบนี้ก็เล่นยากอยู่พอสมควร
ลองเข้าเน็ตไปก่อนแล้วค่อยไปเอง
ลองซื้อสัตว์เลี้ยงดู พอดีจะได้ตัวดีๆ
บอก
ได้ตัว 30% มา โอเค ก็ปิดคลิปเลยกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผม ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย